จากยุโรปครับมาแข่งขัน แต่เนื่องจากที่เรียนให้ทราบครับว่า ติด
นะครับมอบหมายให้ผมมาทำหน้าที่แทน ในการแถลงข่าวการแข่งว่า การกีฬาแห่งประเทศไทยเราเป็นหน่วยงานที่สนับสนุน
2557 ในรายการ True Thailand Ranking Circuit นะครับและโอกาสและก็เป็นการสนับสนุนของภาครัฐในการพัฒนากีฬาไทยและยกระดับกีฬา
ที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ใน 7 รายการของการสะสมคะแนนที่ทุกท่านได้ ไปติดตามใน 7 เลขหรือ 7 รายการของเรา มีความ พอใจนะครับในการ ที่น่าพอใจและเป็นได้รับกระแสนิยมจากผู้ชมและผู้มวลชนท่านผู้สนใจติดตามและประชาสัมพันธ์ใน 7 เลขของเรานะครับ การสะสมคะแนนของเงินค่าผ่านประตูได้ และทุกเลข แน่นทุกเลขครับ แข่งใน อินดอร์สเตเดียมเลยไหมใหญ่ๆเลย เพื่อให้คนดู
ดูตลอดนะครับ รวมทั้งตลอดเวลานะครับ ซึ่งกลุ่ม True เนี่ยเชื่อมั่นในศักยภาพของนักกีฬานะครับ หรือทางเราเรียกว่า True Thailand Ranking Circuit นะครับ ปี 2014 นี้นะครับ ทาง
สนุกเกอร์อาชีพแทบจะทุกรายการทีเดียวนะครับสำหรับฤดูกาลที่ผ่านมา
ถ้าช่วยทางเรามีอะไรที่เราจะช่วยได้แล้ว ทางสมาคมขอให้บอกมาเถอะ ทางสมาคมมาคุยกันนะครับ เรายินดีสนับสนุน แล้วก็เมื่อกี้ใช้โอกาสที่เราไปแข่งขันจังหวัดต่างๆเนี่ยเผยแพร่ สินค้าของทรู
ที่น่าจะดีกว่านี้นะครับ แต่เนื่องจากว่าในช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ มีการคัดเลือกประเภทอาชีพนะครับ ที่ฐานะไวคลาสด้วยนะครับ สำหรับรายการที่2